รับซื้อ ห้าบาทรัชกาลที่เก้า เหรียญละ สี่ร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียว ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบ หายาก ซื้อและขายเหรียญกระสาบหายาก สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ สำหรับนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญ ห้าบาทขนาดใหญ่สมัยรัชกาลที่เก้า เอฟ ซี ฮะ ลองสังเกตดูให้ดีสักนิดหนึ่ง ลองสังเกตดูให้ดีสักนิดหนึ่งหากเหรียญของท่าน หากเหรียญห้าบาทของท่านเนี่ยตรงตามที่ปอป่าจะนำเสนอกันในคลิปนี้ ปอป่ายินดีรับซื้อเลย เอฟ ซี ฮะ เริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อยบาท หากเหรียญของท่านผ่านการใช้งานแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานผิวเดิมจริงๆปอป่ารับซื้อให้ราคาสูงถึงเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียว ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เอฟ ซี เหรียญห้าบาทด้านหน้าสยามมินนะฮะก็ต้องบอกกันเลยว่าที่จริงนะ เอฟ ซี ถูกสร้างมาให้เป็นเหรียญหมุนเวียน ถูกสร้างมาให้เป็นเหรียญหมุนเวียน สมัยรัชกาลที่เก้า นะฮะหากเป็นเหรียญด้านหน้าสยามมินนะฮะ แบบนี้ ด้านหลัง เป็นเหรียญห้าบาทคุดเฉียง ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เอฟ ซี ฮะปะปาต้องขอบอกว่า เป็นเหรียญห้าบาทหมุนเวียนปกติธรรมดาที่ถูกสร้างมาให้ประชาชนชาวไทยราษฎรชาวไทยเราเนี่ยได้ใช้จ่ายหมุนเวียนในยุคยุคตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะฮะแล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ใช้จ่ายเรื่อยมานะฮะใช้จ่ายกันเรื่อยมา แต่เอฟซีก็มีอีก ปีหนึ่ง รุ่นหนึ่งแบบหนึ่งนะฮะ เหรียญห้าบาทสยามมินด้านหน้า เอฟ ซี ฮะใช่ว่าจะมีแต่เหรียญห้าบาทคุดเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วก็ยี่สิบสองนะฮะ ใครที่มีลองนะฮะลองพลิกดูด้านหลังสักนิดหนึ่งนะฮะ พลิกดูด้านหลังด้านหลังคือจุดจ่ายตังค์นะฮะ ด้านหน้าสยามิน พลิกดูด้านหลัง เอฟ ซี หากด้านหลังนั้น เป็นเหรียญห้าบาทในรูปแบบนี้ ลักษณะนี้ ให้คิดเลยว่าเป็นเหรียญที่ มีการปั๊ม ผิดพลาด ปั๊มผิดแบบ ปั๊มผิดบล็อกหรือที่วงการนักสะสมเรียกกันว่า เหรียญบล็อกพิเศษหรือเหรียญ error coin นั่นเองนะฮะภาษาวงการ อีกอย่างหนึ่งก็เรียกกันว่าเหรียญตลกนะฮะ เพราะว่าที่จริงแล้ว เอฟ ซี ฮะเหรียญ ห้าบาทด้านหน้าสยามมินเนี่ยเขาก็เป็นบล็อกปกติธรรมดาของเหรียญห้าบาทคุดเฉียงนะฮะ แต่ว่า บังเอิญฮะ ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบประมาณนี้นะฮะ สมัยรัชกาลที่เก้าเนี่ยได้มีการผลิตเป็นเหรียญห้าบาทที่ระลึกนะฮะ ด้านหลังพระชนมายุห้าสิบพรรษา ถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดานี่ เอฟ ซี ด้านหน้าจะเขียนคำว่าประเทศไทยนะฮะ ด้านหน้าประเทศไทยเขียนคำว่าประเทศไทยด้านหลัง ห้าบาทที่ระลึกพระชนมายุห้าสิบพรรษาแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญปกติธรรมดาเลยนะฮะก็ต้องบอกว่า เหรียญที่ระลึกวาระเนี่ยที่จริงมียอดจำนวนการผลิตที่ถูกจัดสร้างมาราวสักประมาณห้าล้านเหรียญนะฮะ แต่ว่าพอผลิตออกมาได้ราวสัก สี่ล้านกว่าสี่ล้านหกแสนเหรียญนะฮะ ก็ได้คล้ายๆว่าหยุดมีการเปลี่ยนบล็อกนะฮะมีการมีการเปลี่ยนบล็อกด้านหน้า นะฮะ มีการเปลี่ยนบล็อกด้านหน้าแต่ว่าบังเอิญฮะก็ได้จะเป็น เจ้าหน้าที่ฝ่ายการผลิตหรือเปล่าเอฟฮะนะ ได้ไปหยิบเอาบล็อกด้านหน้าของเหรียญห้าบาทคุดเฉียง ที่มีคำว่าด้านหน้าสยามินนะฮะมาใส่แทนบล็อกประเทศไทยซึ่งเป็นเหรียญปกติธรรมดาของเหรียญห้าบาทที่ระลึกนะฮะ ก็เลย มีการปั๊มผิดพลาดปั๊มผิดแบบปั๊มผิดบล็อกเกิดขึ้นนะฮะ ในจำนวน เอฟ ซี ฮะที่ ถูกกล่าวขานมาก็ประมาณสัก สี่หมื่น เหรียญนะฮะ สี่หมื่น เหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาด ด้านหลังพระชนมายุห้าสิบพรรษาแต่หยิบเอาบล็อกด้านหน้าสยามินของคุดเฉียงมาใส่นะฮะก็มีจำนวนราวสัก สี่หมื่น เหรียญแต่ว่าบังเอิญ เอฟ ซี ฮะนั้นมีการรู้ทันนะฮะนะฮะก็มีการเก็บคืนคลังไปประมาณสัก สามหมื่น เหรียญนะฮะตามข้อมูล ก็เท่ากับว่าเหรียญด้านหน้าสยามินด้านหลังพระชนมายุห้าสิบพรรษา เหรียญผิดแบบผิดบล็อกนั้นได้ตกมาอยู่ในระบบหมุนเวียนให้คล้ายๆประชาชนได้ใช้จ่ายกันประมาณนั้นนะฮะก็ประมาณสัก หนึ่งหมื่น เหรียญ หนึ่งหมื่นเหรียญ เอฟ ซี ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาดที่มียอดจำนวนการผลิตออกมาไม่เยอะนะฮะ ถ้าระดับ หนึ่งหมื่น เหรียญนะฮะ หนึ่งหมื่น เหรียญนี่ผลิตออกมาต้องบอกว่าไม่เยอะนะฮะที่ตกอยู่ในระบบหมุนเวียนนะฮะณปัจจุบันวันนี้ก็ อืมอ๋อเห็นเห็นกัน ก็มีจำนวนไม่มากนักนะฮะ ขณะที่ เอฟ ซี ฮะมีจำนวนให้พบเห็นกันได้ไม่มากนักณปัจจุบันวันนี้ ปอปารับซื้อฮะสำหรับเหรียญตลกเหรียญปั๊มผิดแบบผิดบล็อก ด้านหน้าสยามินด้านหลังพระชนมายุห้าสิบพรรษาแบบนี้นะฮะปอปารับซื้ออยู่ที่ประมาณ เหรียญละ ถ้าหากเหรียญของท่านผ่านการใช้งานแล้ว อยู่ที่ประมาณเริ่มต้นเหรียญละสี่ร้อยถ้าสวยขึ้นมาหน่อยก็ห้าร้อย อาจถึงหกร้อยสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานค่อนข้างสมบูรณ์ผิวเดิม แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ยปอปาตั้งราคาไว้อยู่ที่ประมาณเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเหรียญของท่าน ไม่ผ่านการใช้งานค่อนข้างสวยสมบูรณ์ผิวเดิมจัดๆจริงๆไร้ล่องรอยนะฮะ ปอปารับซื้อให้ราคาสูงถึงเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียว สำหรับนักสะสมท่านใดเป็นคนช่างสังเกตนะฮะนะ เป็นคนช่างสังเกตไม่ว่าจะเริ่มต้นสังเกตจากด้านหน้าสยามินนะฮะหรือด้านหลังพระชนมายุห้าสิบพรรษานะฮะก็ลองพลิกดูฮะจากด้านหน้าให้กลายเป็นด้านหลัง จากด้านหลังให้พลิกดูเป็นด้านหน้าหากด้านหน้าเขียนคำว่าสยามินด้านหลังพระชนมายุห้าสิบพรรษาเมื่อไหร่ขายได้แน่นอนนะฮะเหรียญละสี่ร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียว สำหรับนักสะสมท่านใดที่มีฮะ ส่งรูปเหรียญของท่านตรวจสอบประเมินราคา ช่องทางการติดต่อ เอฟ ซี ปปาวางไว้ใต้คลิปวิดีโอฮะ ก็ส่งรูปเหรียญของท่านมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง นะฮะเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ช่องของปปานะฮะก็ add ไลน์เพื่อนๆกันให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปหน้าหลังของท่านส่งให้แอดมินช่องของป่าตรวจสอบประเมินราคาแล้วก็ตกลงราคาซื้อขายกันตามสภาพผิวเหรียญนะฮะถ้าเหรียญของท่านใช่อย่างที่ปอปาได้ประกาศรับซื้อไปรับรองว่า แอดมินเนี่ยเขาประเมินราคาให้อย่างแน่นอนนะฮะ สำหรับเหรียญ ปั๊มผิดแบบปั๊มผิดบล็อก ด้านหน้าสยามินด้านหลังพระชนมายุห้าสิบพรรษา อย่าลืมนะ เอฟ ซี ใครที่มีนะฮะก็สามารถติดต่อช่องของปอปามาได้เลยเนาะแต่ เอฟ ซี ฮะถ้าหากว่าเป็นเหรียญห้าบาทด้านหน้าสยามินด้านหลังคุดเฉียงไม่ว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วก็ยี่สิบสองนะฮะ ราคารับซื้อนี่ไม่สูงไม่แรงนะฮะ ทั้งสองปีพศ ถ้าผ่านการใช้งานมาแล้วปอปารับซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละ สิบสี่ถึงสิบห้า บาท แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน ราคาสูงสุดอยู่ที่ประมาณเหรียญละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาท บางครั้งสวยๆฮะ อาจได้ราคาถึง เก้าสิบ บาทกันเลยทีเดียว สำหรับเหรียญห้าบาทคุดเฉียงต่อเติมได้เลยนะ เอฟ ซี เนาะห้าบาทคุดเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วก็ยี่สิบสองนะ ราคาก็ยังไม่สูงนะฮะเพราะว่าเขายังหาพบเจอได้ง่ายอยู่สำหรับห้าบาทคุดเฉียงทั้งสองปีพศ ราคาก็จะอยู่หลักสิบถึงหลายๆสิบเท่านั้นเองนะฮะ แต่ถ้าเป็นด้านหน้าสยามินด้านหลังพระชนมายุห้าสิบพรรษาเมื่อไหร่ขายได้แน่นอน เอฟ ซี ฮะเหรียญละ สี่ร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียว ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องของป่าไว้เนาะใครที่มีเหรียญแบบนี้ปอปารับซื้อคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ เอฟ ซี ฮะ คลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ